เทวดาดลใจให้ท่านได้มาเจอคลิปนี้ โปรดเคาะหน้าจอ2 ครั้งก่อนรับฟังคำแนะนำ โดยคำทำนายนี้เป็นคำทำนายภาพรวมเท่านั้น โดยมิได้เจาะจงไปถึงบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยเฉพาะ วิเคราะห์ดวงรายสัปดาห์ช่วงระหว่างวันที่ 27 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายน 2568 ของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ด้านการเงิน สถานการณ์การเงินเริ่มมั่นคงขึ้นรายได้เพิ่มจากงานเก่าและงานใหม่ที่ทำควบคู่กันเหมาะกับการเก็บออมหรือลงทุนระยะยาว ด้านการงาน รุ่งเรืองที่สุดในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ที่สำคัญผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนดีมาก ด้านความรัก คนโสดอาจได้เจอคนดีมีฐานะหรือมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ คนมีคู่เข้าใจกันดีเป็นช่วงแห่งความมั่นคงและไว้วางใจ ด้านสุขภาพ แข็งแรงดีแต่ควรระวังออฟฟิศซินโดรมหรืออาการปวดไหล่หลังจากทำงานหนัก เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับโรงเรียนวัดหรือมูลนิธิเด็กเพื่อเสริมบารมีด้านปัญญา เรื่องที่ต้องระวังเป็นพิเศษ อย่าประมาทในสัญญาหรือข้อตกลงทางธุรกิจที่ยังไม่ชัดเจน พิมพ์สาธุเพื่อรับพลังงานดีๆ โปรดอย่าพลาดการติดตามช่อง และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ให้เพื่อนๆของท่าน เพื่อเสริมสร้างพลังบุญให้กับชีวิตของท่านขอบคุณนะคะ